เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ชุดพวกเราหอมจังว่าปะ
หอมถึงนี่เลย
หอมไกลสองเมตร เพราะเราใช้ Comfort Beauty Aura มีโมเลกุลน้ำหอม ส่งต่อความหอมไกลเกินต้าน ใหม่ Comfort
แทนที่จะทำคนเดียว การผลิตพลังงานได้อย่างไม่สิ้นสุด น่าจะเป็นไปได้มากกว่าไหม ถ้าเราร่วมมือกัน ที่ซาบิกเราเชื่อว่าเคมีระหว่างผู้คนนั้น คือเคมีที่มีความหมายซาบิก
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove